เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2
สวัสดีครับนะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์ สัปดาห์นี้น้องโอจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
นาเอครับ วันนี้โอเรียนเรื่องภัยธรรมชาติด้วยนะครับ แต่รุ่นพี่ที่โรงเรียนเล่าว่า ปกติจะเกิดที่ต่างประเทศ ไม่ค่อยเกิดในประเทศไทยจริงหรือครับ
อ๋อ ที่ผ่านมาภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติธรรมชาติอาจเกิดในประเทศเราไม่มากเท่ากับในต่างประเทศนะครับ แต่ปัญหามลภาวะในปัจจุบันส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติทำให้ภัยพิบัติธรรมชาติสามารถเกิดขึ้นในประเทศเราได้ทุกที่และทุกเวลาเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็น่ากลัวมากเลยนะครับเอ๊ะแล้วเราจะป้องกันได้อย่างไรครับ
เราสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert ได้เลยนะครับ ช่วยแจ้งเตือนเหตุล่วงหน้า รู้ไว ปลอดภัยทุกเวลาเลยล่ะครับ นอกจากนี้เราต้องเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตัวในกรณีเกิดภัยพิบัติด้วยนะครับ ถ้าเราเตรียมตัวเราป้องกันให้พร้อม ไม่ว่าเกิดภัยพิบัติแบบไหน เราก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองและคนอื่นๆได้นะครับน้องโอ
ครับนะเอ๊ะน้องโอจะเตรียมตัวให้พร้อมครับ
เก่งมากครับ และที่สำคัญวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันลดภัยพิบัติสากลด้วยนะครับ น้องโอสามารถแนะนำเพื่อนๆให้โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ เพื่อช่วยกันลดความเสียหายจากการเกิดภัยพิบัติได้นะครับ
ได้เลยครับนะเอ๊ะ
ติดตาม เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบ ได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSM Thailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSM Thailand และ SoundCloud Podcast The Cube Podcast ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงครับ
เอ๊ะยังไงนะซีซั่น2